ถอนกำไรจาก Droprich นะครับมาเลยเข้ามาตรงที่หน้าแอปกันเลยนะครับ กดเข้ามาตรงที่ Cash กันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ไปกดตรงที่ถอนนะครับ เลือกธนาคารที่ตัวเองผูกไว้ของเทพเป็นกสิกรนะครับ ใส่จำนวนกำไรที่เราจะถอนเข้าไปเลยครับ วันนี้เทพถอนอยู่ที่ 20,000นะครับ ยืนยันในการถอนกำไรที่จะเข้ามา 18,765 บาทนะครับ ยืนยันในการถอนไปเลยนะครับ แล้วก็รอรหัส OTP นิดนึงตรงนี้ใส่ OTP ยืนยันในการถอนกำไรเลยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ยืนยันในการถอนแล้ว เนื่องจากว่าวันนี้ถอนไม่ได้นะเพื่อนๆรอเข้าวันรุ่งขึ้นนะครับกำไรก็จะเข้ามาในวันรุ่งขึ้นนะครับ ครับเพื่อนๆกำไรเข้ามาแล้วนะครับ ที่เราถอนกำไรไปเมื่อวานนี้ แล้วก็มาเช็คดูในหน้าแอป Droprich ก่อนเลย กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้เราแจ้งถอนไปที่ 20,000นะครับ ถอนไป 20,000 เข้ามา 18,765 นะครับ แล้วก็มาเช็คที่นับธนาคารของเราเลย เมื่อคืนนี้เงินเข้ามาประมาณตี 1นะครับ เพราะว่าที่ถอนไปเมื่อวานนี้ค้างไว้ก็คือเงินยังไม่เข้านะครับมาเข้าวันนี้นะครับตอนตี 1นะครับ เข้ามา 18,765 นะครับ ยอดตรงกับที่ถอนเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ไปถอนหน้าตู้กันเลยครับเพื่อนๆ มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปทำการถอนกำไรกันเลยครับ ถอนมาที่ ได้แล้วนะครับ